สนับสนุนโดย เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4446 แน็ค วรุฒศิลปินหนุ่มเสียงดีจากสังกัดภูไท เรคคอร์ด ที่เพิ่งลาสิกขาจากการบวชทดแทนคุณพ่อแม่ งานนี้เจ้าตัวได้อะไรจากการบวชครั้งนี้บ้างไปฟังกันเลยค่ะ
ก็ได้สวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นครับ <laughs> ได้ตื่นเช้าครับก็ได้ศึกษารสพระธรรมนี่แหละครับก็รู้สึกได้แบบได้ปล่อยวางหลายๆอย่างก็รู้สึกสงบครับไปอยู่วัดได้สงบ
ทำไมถึงตัดสินใจไปบวชในช่วงเวลาเนี้ยอะคะ
เนื่องด้วยมันมีหลายปัจจัยปัจจัยแรกเลยคือ อยากบวชให้พ่อแม่นานแล้วครับแต่ยังไม่มีโอกาสแล้วทีนี้อันที่สองคือมันมี
ค่ะ
พอดีช่วงนั้นไปทำงานนะครับไปทำงานกับทางอาจารย์จิมมี่แล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางพี่เต๋าภูสินทร์นะครับก็ได้ไปเจอกับเหมือนกับเป็นพ่อครูหรือเป็นพ่อปู่ที่เขานับถืออย่างเงี้ยครับวันนั้นแกก็อยู่ดีๆแกก็เรียกลงไปครับแล้วแกก็เหมือนกับ
อือฮึ
ทักเราแหละครับว่านั่นนี่นั่นนี่เป็นหลายๆอย่างทำไมชีวิตถึงไม่รุ่งเรืองอาจจะดังแต่ก็ยังไม่ดังนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
แกก็เลยทักมาว่าแกก็ทักถูกทุกอย่างเลยนะครับก็ตกใจตอนนั้นแกก็เลยแนะนำว่าให้บวชก่อนแล้วก็หลังบวชเสร็จก็เดี๋ยวไปถวายเสียงให้แก แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยก็เลยตัดสินใจบวชเลยเชื่อไหมเลยครับแน็กเป็นคน 50-50 ครับพี่
ครับ
50-50 แต่วันนั้นคือลงไปแล้วโดนทักคือมันถูกหมดเลยไหม มันถูกหมดเลยครับมันก็เลยรู้สึกว่าเขารู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นเรื่องทั่วไปอันนี้ก็พอเข้าใจได้อาจจะแบบเคยเจอหรืออาจจะ
อืม
เคยผ่านตาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็มันจะมีบางเรื่องที่แน็กไม่ได้บอกใครอาทิเช่นมีแบบ จุดตำหนิในตัวอะไรอย่างงี้ก็ยังไม่เคยบอกใครท่านก็
อือฮึ
ทักถูกด้วยว่าคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทักว่าเรื่องแบบเคยตอนอายุประมาณตอนม.4 ตอนนั้นออกรายการแรกเคยสัญญาว่าจะบวช2ครั้ง
ค่ะ อืม
บวชเณรกับบวชพระได้บวชแค่เณรแล้วพระยังไม่ได้บวชก็เลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆตอนแรกตั้งใจว่าจะบวชตอนอายุ25เพราะว่าเรียนจบพอดีอะไรประมาณนี้ครับแกทักนี้ด้วยว่าเพราะไปติดบวชเขานั่นแหละชีวิตมันถึงยังไม่รุ่งเรืองมันถึงดังไม่สุดมันถึงมาเหมือนจะขึ้นแต่มันก็ยังขึ้นไม่สุดมันก็ต้องวนลงกลับมาใหม่อะไรประมาณนี้ครับพอแกทักหลายๆเรื่องเข้ามันถูกเข้าถูกเข้าก็เลยเอ๊ะ
อืม
หรือเราควรเชื่อไว้ทำไว้ก็ไม่เสียหายอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
หลังจากไปเป็นพระก็รู้สึกว่าตัวเองใจเย็นขึ้นนะครับเพราะว่าปกติก็เป็นคนค่อนข้างใจร้อนอยู่
อือฮึ
แต่พอหลังจากไปเป็นพระรู้สึกว่าเวลาเราจะทำอะไรอย่างนี้เราก็จะพยายามคิดเยอะๆขึ้น คิดในสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วก็จะคิดเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรียกว่าได้อะไรมาจากการบวชครั้งนี้เยอะเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย